หิวเหรอ
หิวจัดเลย
ร้านนี้ไหม
อ่ะตามสั่งใช่ไหม
อืม เอาข้าวผัดกุ้งครับ
เอาผมเอาข้าวหมูกระเทียมไข่เจียว
ไปนั่งไปไปนั่งไป
เฮ้ยป้า ไม่กุ้งมันน้อยจังอะ
ก็กุ้งมันแพงอ่ะโอ้
น้อยจริง อย่าไปยอมนะเว้ยขาดทุนตายห่าเลยเรากินอ่ะ
อยากได้เยอะใช่ไหม อืม อืม อืม
เฮ้ยป้าสั่งอาหารหน่อย
เอาอะไร
เอากะเพราหมู8 ชั้นอ่ะ3 ชั้นเด็กๆเขากินกัน
กวนตีนชิบหาย เผาหมูอะไรแปดชั้นวะ
เอาก็ตามสั่งไงป้า
ได้รอแป๊บ เนี่ย กะเพราหมู8 ชั้น หรือจะเอา10 ชั้นก็ได้